ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tanthai Farm นะครับ มื้อนี้ก็ งัวออกลูกนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงัวออกลูกแต่พฤติกรรมก็คือ บ่ยอมให้ลูกกินนมนะครับซนลูกนะครับ ผมจะพาไปเบิ่งว่าสิแก้วิธีการนี้แบบใดนะครับครับนี่นะครับก็คือ งัว แม่นะครับออกลูกได้ ประมาณ เกือบ2 อาทิตย์นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นใส่พอพันธุ์เป็น แองกัสนะครับ นี่ครับนี่คือแม่ครับว่า นี่ครับลูกออกเลยตัวแม่ครับ แล้วพฤติกรรมนี่ก็คือ ซนลูกครับบ่ยอมให้ลูกกินนม โดย หลักการสำคัญก็คืองัวเมื่อออกลูกออกมาแล้วนะครับลูกนี่ ควรได้กินนมแม่ภายใน24 ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ ออกมาแล้วนะครับ งัวตัวนี้มีพฤติกรรมก็คือบ่ยอมให้ลูกกิน นมครับ แล้วก็ ซนลูกนะครับดีดลูกนะครับ ก็เป็นอันตรายนะครับคัน บ่ระมัดระวังคือ งัวลูกอาจขาดตายได้นะครับอาจซนลูกตายได้ ครับหลักการสำคัญก็คือ ออกมาแล้วเนี่ยก็คือ ผมสิขันเป็นซองนะครับ เป็นซองให้แม่นะครับหรือไผมีซอง อยู่แล้วก็ดีเลยนะครับล็อกเขาซอง ขัน นะครับ ให้ลูก เพื่อจะให้เฮาจับลูกมันเนี่ยกินนมนะครับ ผมก็จะใช้ เชือกนะครับล็อกคอก่อนแล้วก็ เกี่ยวด้านหลังนะครับบ่ให้มันดีดเพราะว่าตัวนี้มันดีดลูกนะครับเฮาล็อกไว้ เมื่องัวอยู่นิ่งแล้วเฮาจับลูกมันกินนะครับ จับลูกมันกินนม อาจสิ ใช้เวลาประมาณ ผมนี่ใส่ให้กินยามเช้า ยามเที่ยงนะครับแล้วก็ยามแลงนะครับ อาจสิใช้ นมผงสำหรับงัวนะครับที่เขาขายนำท้องตลาด ผสมให้มันกินเสริมนะครับเพราะว่ามัน เพื่อสิให้ได้อิ่มนะครับกับ หลักสำคัญก็คือ ต้องได้กินนมแม่นะครับ เพราะว่านมแม่มีประโยชน์ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อให้ลูก ตัวลูกนี่ได้แข็งแรงนะครับ นี่ก็คือ หลักการ นะครับสำคัญนะครับ ตัวนี้ก็สมบูรณ์อยู่นะครับออกมา สมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงดีครับ เมื่อหลังจากที่ผ่านไปนะครับบางในกรณีที่ว่า งัวมันซนลูกหรือมันบ่ยอมให้ลูกกินนมนี่ อาจจะมีสาเหตุเนื่องจากว่า งัวตัวนี้นะครับตอนมันออกนี่มันก็คือ พฤติกรรมนี่ หู อวัยวะเพศมันน้อยครับ เมื่อเอาออกแล้วบัดนี้ มันฉีกนะครับอาจสิมีอาการเจ็บนะครับอาจสิ รำคาญนะครับความเจ็บปวดอาจสิหงุดหงิดนะครับอีกอย่างก็คือเป็นงัวแม่สาวครับบ่เคยมีลูก ครับอาจสิบ่เคยเลี้ยงลูกนะครับ แต่โดยธรรมชาติแล้วก็ อันนี้2 อาทิตย์นี่ผมปล่อยเขากันอยู่ครับแต่ว่าก็ยังล็อกแม่มันไว้อยู่ เขาอาจสิมี เอาความเป็นแม่ครับแต่ว่าก็คืออาจสิคน มันเจ็บนะครับมันหงุดหงิดเพราะว่าลูกเวลาลูกกินนมนี่มันเจ็บนะครับมันกัดมันดันท้องนะครับอาจสิมีผลอาจสิเป็นสาเหตุที่ บ่ยอมให้ลูกกินนมนะครับ ครับ อันนี้ก็อาจสิ มื้อเช้านี้ก็ผ่านมาได้2 อาทิตย์ก็เริ่มเลียลูกแล้วครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ให้ลูกกินนมดีปานใดนะครับก็จังแต่ว่าก็ได้กินง่ายกว่าเก่าจับกินง่ายกว่าเก่านะครับก็คือแต่ก่อน ก็ ทั้งดีดทั้งสิดทั้งอันนี้นะครับมันเจ็บมัน ครับก็โอเคนะครับ วัวน้อย แข็งแรงดีครับ แองกัดนะครับ ผสมหลอดนะครับผสมเทียมจาก กรมปศุสัตว์นะครับ หมอเพิ่นมาผสมให้ นะครับ ก็ถือว่า ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับนี่ครับน้อง กำลังไล่ออกครับมันเน่าค่ะ นี่แหละครับกำลังสิออก ผ่านมา2 อาทิตย์เพิ่งสิออกนี่แหละครับถ้ากินน้องก็บ่ได้กินดอกเบิ่งทรง ครับ ครับสุดท้ายแล้วผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้รับชมรับฟังนะครับใครมี ประสบเจอ สาเหตุแบบใดก็มาแชร์กันนะครับ ก็คือ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่างัวเนี่ยกว่าสิออกใช้เวลาในการ ออกลูกนะครับก็9 เดือนนะครับ8-9 เดือน10 เดือนก็ เวลาที่เรารอคอยนะครับเมื่อออกมาแล้วเราก็ต้องดูแลให้มันดีถึงดีที่สุดนะครับเพราะว่า สิบ่ได้เสียเวลาเรานะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ครับสรุปแล้วก็คือว่า เมื่องัวมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับที่ว่าซนลูกกินนมลูกบ่ให้ลูกกินนมเนี่ยคือ เขาขันเข้าซองครับคันมีซองเฮ็ดเป็นซองให้มันอยู่ต่างหากนะครับอย่าให้มัน แยกอยู่นำกันนะครับเดี๋ยวมันสิซนลูกตายนะครับ สองก็คือเมื่อลูกออกมาแล้วก็ ให้ลูกภายใน24 ชั่วโมงเนี่ยให้ลูก กินนมนะครับต้องจับมันบ่กินหรือว่าลูกบ่ลุกขึ้นกินนมต้องพยุงให้ลูกได้กินนะครับ ถ้าลูก ตัวนี้งัวน้อยบ่ลุกขึ้นกินนมเองก็คือ พยุงกินบ่ซั่นก็บีบนมแม่มันมาป้อนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ถือว่าแข็งแรงดีครับมื้อเช้านี่ก็แล่นอยู่ได้กินนม นะครับ สุดท้ายแล้วผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้รับชมรับฟังนะครับ หากมีข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะอิหยังก็สามารถเมนใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปใหม่ๆสู่พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ฟังด้วยนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ